สวัสดีค่ะ นิยมชมชอบค่ะ Ghost PePPer ค่ะ เผ็ดที่สุดในโลกนะคะ
ขอแปะซี่ได้ไหม แซ่บค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นิยมชมชอบค่ะ Ghost PePPer ค่ะ เผ็ดที่สุดในโลกนะคะ
ขอแปะซี่ได้ไหม แซ่บค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นิยมชมชอบค่ะ วันนี้นะคะมากินกับน้องวัดนะคะ นี่ค่ะ มาม่า Ghost PePPer ค่ะ เผ็ดที่สุดในโลกนะคะ เราจะมาลองดูกันนะคะว่าจะเผ็ดขนาดไหนนะคะ มีแตงนะคะ มีผักสลัดค่ะ แคบหมูค่ะ ไข่ต้มค่ะ พริกนี่คือประดับเฉยๆนะคะ <laughs> ไม่ได้กินเข้าไปด้วยไม่กล้ากิน
กินค่ะ กิน
อาจจะกินไม่หมดนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเผ็ดมากเนี่ยก็ทนไม่ไหวเนาะแต่ก็พยายามจะกินให้ได้เยอะที่สุดค่ะ
ขอแปะซี่ได้ไหม แซ่บค่ะ
เบาแล้วโลด
แซ่บเด้อ
เหงื่อเริ่มมา คือกินเข้าไปอะค่ะ มันไม่ได้เผ็ดเลยนะคะ แต่มันจะค่อยๆแบบเผ็ดขึ้น เผ็ดขึ้น เผ็ดขึ้นนะคะ แต่ถามว่าทนได้ไหมก็ทนได้นะคะอาจจะเป็นเพราะยังไม่ได้กินเยอะเนาะ เราลองกินเยอะก่อน
เป็ด
อันนี้2กระป๋องนะคะ ไข่นะคะ
เป็ด เป็ด
เผ็ดค่ะ อีกคำค่ะ
แย่ แย่ข้านวัวเนี่ย
มือสั่น มือสั่น มันไม่ได้เผ็ดเลยนะ มันแบบค่อยๆเผ็ด เอาเถอะ
จะพาหัวเราะอุ่น
อ้า กินกินกิน
ใกล้จะหมดแล้วนะคะเหลือแค่นี้ค่ะ โอ้ยมือแตง
โอ้ my god
คนละคำนะคะสุดท้ายแล้วค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะสู้ๆค่ะสู้ตายค่ะ
1 2 3
ถ้าใส่สองสองนี่เราตายเลย
ไข่
ยังเอาอ้าปากหลายรอบเกิน อืม หิวแล้วเนี่ย
โอ้ โอ๊กเลย โอ้ยไม่ไหวละ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะไปหาของกินก่อนเนาะเผ็ดทนไม่ไหวละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องนิยมชมชอบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย